สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันศุกร์นี้แล้วนะครับ ONE ลุมพินี 68 ศึกใหญ่ประจำไตรมาส ครั้งที่ 2 ของปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปแตะตรงนั้นสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยัง move on ไม่ได้นะครับ ผมจะพาไปแปลสัมภาษณ์ ONE 167 ของพี่ชาตรีหลังเกมนะครับ ตะวันฉายโจณัฐวุฒิ พี่ชาตรีก็คือให้สัมภาษณ์กับนักข่าวประมาณ 40 นาทีนะครับ น้องแฟรงค์เขาก็แปลครบหมดแล้วครับ แต่ว่า โอ้ยากนะน้องแฟรงค์เก่งมากนะครับ แปลมาตรงประเด็นทุกจุดนะครับ แต่อาจจะแบบว่ามีความ ทันทีทันใดนะครับ ผมก็จะแปลให้นะครับคำต่อคำมากกว่าน้องแฟรงค์นิดหนึ่งนะครับ มันจะมีช่วงที่เป็นนั่งคู่กับเคสรูโทโลกับไมกี้ประมาณ 20 นาที และอีกช่วงที่ 2 เป็นนั่งคู่กับรถถังนะครับพี่ชาตรีนะครับ ช่วงที่นั่งคู่กับรถถังเนี่ย ภาษาไทยเยอะนะครับ ไปฟังกันเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปลช่วงแรกที่นั่งคู่กับเคสรูโทโลกับ ไมกี้มุสุเมชินะครับ แล้วผมจะแนบคลิปในแคปชั่นให้ด้วย กดลิงก์ไปดูกันได้นะครับ เพราะว่าพี่ชาตรีเดือดครับ เดือด โชว์อารมณ์โกรธ ครั้งแรกในงาน แถลงข่าวกับนักข่าวนะครับผมได้ฟังก็ตกใจนะครับ ไปถาม Premsuda ว่า รู้ไหมว่าพี่ชาตรีเดือดอ๋อมีคนทำคอนเทนต์อยู่นะครับ แสดงว่า <laughs> คอนเทนต์ไม่ผ่านตาผมนะครับ ผมเพิ่งผ่านตาผมไปเมื่อวานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปแปลกันเลยนะครับผม คำถามแรกนะครับ ของพี่ชาตรี ชาตรีคุณคิดยังไงกับเคสรูโทโลเปิดตัว MMA ครั้งแรก น่าเหลือเชื่อมาก ได้โบนัส 50,000 ดอลลาร์ด้วย คุณอยากจะให้เขาเนี่ยแข่งขันกติกา MMA ตลอดไปเลยไหม พี่ชาตรีก็ตอบว่า ผมประหลาดใจมากๆ ประหลาดใจมากๆ แชมเปี้ยนระดับนี้ที่ฝึกนอนสู้มาจนสุดยอดขนาดนี้เนี่ย ธรรมดาแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นว่านักกีฬาระดับเนี่ยเวลาเปลี่ยนกติกามาเป็นยืนสู้เนี่ย คุณจะเห็นเขาออกอาวุธแบบแข็งๆนะไม่มีความพลิ้วไหว แต่เคสวันนี้เนี่ยพลิ้วไหวมาก การเปลี่ยนเกมยืนเป็นเกมนอนเนี่ยก็คือเปลี่ยนได้เนียนมาก จะมีแต่ลูกเตะลูกแข้งเนี่ยบางทีที่แบบไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลา แต่ถ้าบอกว่านี่คือครั้งแรกของกติกา MMA แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเคสรูโทโร่ทำได้ดีจริงๆ คำถามถัดไป นักข่าวก็ถามว่าอยากจะถามหน่อยว่าระหว่างคู่โจณัฐวุฒิกับตะวันฉาย คุณมีความเห็นว่ายังไง ดูเหมือนว่าผู้ชมในสนามจะคิดว่าโจณัฐวุฒิชนะ แล้วกรรมการตัดสินออกมาเป็นแบบไม่เอกฉันท์ด้วย พี่ชาตรีก็ตอบว่าผมคิดว่าโจณัฐวุฒิชนะ เป็นการต่อสู้ที่สูสีมาก ใกล้เคียงกันสุดๆสำหรับผมผมคิดว่าโจณัฐวุฒิผลงานดีพอที่จะสามารถเป็นผู้ชนะได้ จนต้องมาดูว่าใครเนี่ยสร้างความเจ็บตัว ให้อีกฝ่ายได้มากกว่ากัน ผมคิดว่าตะวันฉายสร้างความเจ็บตัว ให้โจณัฐวุฒิได้มากกว่า แต่ว่าผมต้องการที่จะ rematch ทั้งคู่เนี่ยที่แอตแลนตา และที่แอตแลนตานี่ก็คือบ้านของโจณัฐวุฒิด้วย มันจะต้องสุดยอดมากๆนะครับพอพูดว่า rematch ปุ๊บนะ นักข่าวก็ตบมือนะครับ คำถามต่อไปก็ถามว่าขอถามรถถังสักนิดนึง ดูเหมือนว่ารถถังจะอ่อนไหวมากหลังจากที่ชนะแล้ว ผู้คนเนี่ยต่างพูดจาแย่ๆกับรถถังและรถถังก็ไม่สามารถทำน้ำหนักได้ ขอถามความเห็นคุณว่าคุณคิดยังไง คุณเห็นอกเห็นใจรถถังหรือว่าคุณมีความไม่พอใจนะครับ upset พี่ชาตรีก็ตอบว่ากับรถถังเนี่ยผมได้พูดประโยคนี้กับเขา การมีชื่อเสียง การประสบความสำเร็จการมีเงินทอง มันสามารถส่งผลกระทบได้ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมที่สุดหรือว่าใครก็ตาม เราเห็นแบบนี้มาตลอดสิ่งเหล่านี้ทำให้นักกีฬาที่ยอดเยี่ยมเนี่ยสูญเสียวินัยในการฝึกซ้อม สิ่งเหล่านี้ทำให้ความกระหายเนี่ยลดลง สูญเสียจุดมุ่งหมาย สูญเสียไฟในตัว และนั่นคือสิ่งที่ยากมาก ที่จะสามารถรักษาความยอดเยี่ยม ให้อยู่ได้ไปนานๆ จะรักษาสถานภาพความเป็นตำนาน ผมได้บอกกับรถถังไปว่า ถ้าคุณต้องการเป็นตำนานเนี่ย มาตรฐานของคุณเนี่ยจะต้องสูงกว่าคนทั่วไปมาก ผมพูดเสมอว่าถ้าฝ่ายหนึ่งยอมแพ้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะชนะ แต่ระดับตำนานเนี่ยมันต้องมากกว่านั้น คนทั่วไปเนี่ย 99.99% เนี่ยคงจะยอมแพ้ไประหว่างทางแล้วกว่าจะมาถึงระดับที่รถถังเป็นได้ แต่ถ้าคุณต้องการจะเป็นตำนานเนี่ย คุณหยุดไม่ได้ รถถังจะต้องไตร่ตรองในหัวใจตัวเอง ผมก็รู้สึกผิดหวังที่รถถังทำน้ำหนักไม่ได้และน้ำหนักเนี่ยก็เกินมาเยอะด้วย ผมเข้าใจว่าเขาบาดเจ็บไปนาน แต่ก็มีนักกีฬาหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บแต่ยังสามารถรักษาสภาพร่างกายตัวเองได้ ผมคิดว่ารถถังรับความเดือดดาลของแฟนๆมากเกินไป แฟนๆโกรธเขามากๆชาวเน็ตทำงานไม่ยอมหยุด และรถถังก็อ่อนไหวในครั้งนี้ รถถังแบกรับความคาดหวังของแฟนๆในครั้งนี้มาก จนทำให้เขาแหลกเป็นชิ้นๆนักข่าวก็ถามต่อว่า เลียมแฮร์ริสันก็ทำน้ำหนักไม่ผ่านเหมือนกัน สถานการณ์ของเลียมแฮร์ริสันดูสับสนคุณคิดยังไงกับเคสของเลียมแฮร์ริสันนะครับเลียมแฮร์ริสันเนี่ยตอนแรกมี ขึ้นชกนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ไม่ผ่าน แล้วก็ถอนไปเลยนะคู่เลียมแฮร์ริสันคืออดดูนะครับผม พี่ชาตรีก็ตอบว่าผมเห็นอกเห็นใจเลียมแฮร์ริสันถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับผม ผมก็คงจะเซ็งมากๆเช่นกัน แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่รู้รายละเอียดเยอะมากนักผมเลยให้ความเห็นอะไรไม่ได้ เคสนี้ผมคงจะพูดคุยกับทีมงานและดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครั้งนี้เนี่ยนักกีฬาแข่งกัน 22 คนทุกคนก็ทำน้ำหนักและค่าน้ำผ่านกันง่ายๆ มีแค่คู่ของเลียมแฮร์ริสันกับคู่ชกของเขาเนี่ย ที่ไม่ผ่านน้ำหนัก ส่วนรถถังนั้นน่ะน้ำหนักตัวเนี่ยเกินไปเยอะอยู่แล้ว ตอนนั้นก็มีข่าวลือแล้วว่ารถถังจะทำน้ำหนักไม่ได้ ผมไม่คิดว่าตราชั่งจะไม่แม่นยำไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ แต่ผมรู้ว่าเลียมแฮร์ริสันเนี่ยฝึกหนักมาก เลียมแฮร์ริสันไม่เคยตกตราชั่งมา 12 ปีแล้ว คิดว่าแฟนๆเนี่ยไม่ควรจะผิดหวังในตัวเลียมแฮร์ริสันมากเกินไป นักข่าวก็ถามต่อว่าขอถามไมกี้มุสุมิชินะครับเรื่องน้ำหนักนะครับจะต้องทำน้ำหนักขึ้นไปอีกกิโล สำหรับการแข่งขันที่ในเดนเวอร์ในเดือนกันยายนก็คือไมกี้จะสู้กับเคทรูโทโร่นะครับในพิกัด 78 กิโลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะจำไม่แม่น77 หรือ 78 กิโลนี่แหละนะครับไมกี้ก็ตอบว่า สำหรับผมแล้วเนี่ยประเด็นเรื่องน้ำหนักเนี่ยไม่ได้สำคัญมากนัก ที่สำคัญที่สุดคือต้องเข้าไปแข่งขัน ต้องไปด้วยสภาพร่างกายที่แข็งแรงที่สุด ถ้าผมเพิ่มน้ำหนักมากเกินไป คิดว่าผมอาจจะหมดแรงตั้งแต่นาทีแรกที่ลงแข่งขันเลย แล้วเคสเนี่ยก็เป็นคนที่มีแรงครบ 10 นาทีนะครับเขาพูดถึงเรื่อง cardio นะครับเขาบอกว่า ไมกี้บอกว่าถ้าเพิ่มน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยคือ cardio ก็จะไม่ดี หมดแรงถ้าแล้วหมดแรงตั้งแต่นาทีแรกเนี่ยเสร็จเคสรูโทโลแน่นอนนะครับเขาบอกถ้าผมหมดแรงเร็วเนี่ยแย่แน่ๆสำหรับผม ผมคงจะขึ้นไปแข่งขันด้วยน้ำหนักตัวเนี่ยที่น้อยกว่าพิกัด แต่ผมวางแผนที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อไปสัก2 กิโลครึ่งนะครับ5 ปอนด์ อย่างมากที่สุดก็อาจจะเพิ่มกล้ามเนื้อเข้าไปอีก5 กิโลกรัมคือ10 ปอนด์ประมาณ10 ปอนด์แต่คิดว่าไม่น่าจะทำได้นะครับถ้าไม่ทานโปรตีนมากพอนะครับ คำถามต่อไปก็ถามเคทรูโทโร่ว่าเปิดตัว MMA ได้สวยงาม คิดว่าจะสู้ MMA ต่อไปเลยหรือว่าจะกลับไปปล้ำจับล็อกต่อนะครับ เคทก็ตอบว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้สู้กติกา MMA เร็วๆก็คงจะดีเพราะว่าจะได้กลับไปพัฒนาจุดที่ทำผิดพลาดในไฟนี้ แต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกตื่นเต้นเนี่ยที่ได้ลองกติกาใหม่ๆเนี่ย มันก็เป็นพลังงานที่ดีมาก แต่ไม่ว่าจะกติกาไหนในครั้งหน้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพร้อมต่อสู้แน่นอน นักข่าวต่อมาเป็นอองตวนปินโต้นะครับก็ อองตวนก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับการจัดงานที่คิดว่าน่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในกติกามวยไทย ขอถามเกี่ยวกับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องมีหลายคนเนี่ยคิดว่าสิทธิชัยไม่น่าจะกลับไปสู่ระดับที่เคยทำได้อีกแล้ว แต่หลังจากที่ได้สู้ในคืนนี้ คุณคิดว่าสิทธิชัยยังมีโอกาสที่จะได้กลับไปชิงแชมป์ กับซุปเปอร์บอล หรือเปล่า พี่ชาตรีก็ตอบว่า ผมคิดว่าสิทธิชัยเนี่ยมีผลงานที่ดี สิทธิชัยชนะในไฟเนี่ยค่อนข้างง่ายดายเลยมีแค่ยก3เนี่ยที่ดูสูสี ส่วนยกที่1กับยกที่2เนี่ยสิทธิชัยเนี่ยได้ไปง่ายๆเลย แต่ผมประหลาดใจมากที่สิทธิชัยเนี่ยดูเหนื่อย มันเป็นไปได้ยังไงที่สิทธิชัยเหนื่อยนะครับเขาไม่โดนอาวุธอะไรเลยไม่โดนอะไรหนักๆเลย สิทธิชัยในยกที่3สภาพดูเหมือนต่อสู้หนักๆมาแล้ว5ยกนะครับผมไม่แน่ใจว่าสภาพความฟิตเนี่ยเขายังได้อยู่หรือเปล่า เทคนิคของเขาเนี่ยยังยอดเยี่ยมอยู่สภาพจิตใจของเขาเนี่ยยังแหลมคมอยู่ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาหารเป็นพิษหรือเปล่าเขาดูเหนื่อยมากๆในยกที่3นะครับก็ Premsuda ก็สัมภาษณ์ไปว่ายกที่2เนี่ยสู้ตาเดียวแล้วมีหมัดหนึ่งเข้าตาไปมองไม่เห็นเหลือตาเดียวนะครับแล้วได้นั่งพักระหว่างยกแล้วก็พอประคองตัวกลับมาได้อองตวนก็ถามต่อคุณเคยพูดถึงสถานการณ์ของชิงกิสอาราซอฟมาก่อน และมีคนพูดว่า ตะวันฉายมีคนที่อยากจะต่อยด้วยแล้วแต่ไม่สามารถบอกได้ก่อนที่จะแข่งขันกับโจณัฐวุฒิ มีข่าวลือว่าตะวันฉาย จะสู้กับชิงกิสอาราซอฟเป็นความจริงหรือเปล่านะครับ พี่ชาตรีก็ตอบสั้นๆเลยว่าไม่เลย ไม่เคยมีการวางแผนให้ตะวันฉายได้สู้กับชิงกิสอาราซอฟเลยนะครับ ต่อมาอองตวนก็ถามไมกี้นะครับขอถามไมกี้ว่า หลังจากแข่งขันแล้วเนี่ยรู้สึกว่ายังมีความเดือดดาล หลงเหลืออยู่ ในฐานะนักสู้แล้วเนี่ยการมีดราม่าก่อนการแข่งขันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พอรับได้ แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าแข่งขันกันจบแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จบลงในนั้น ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะไม่จบง่ายๆมีอะไรเกิดขึ้นครับ นะครับ ไมกี้ก็ตอบเลยว่าอย่างแรกที่สุดผมอยากจะขอโทษสำหรับพฤติกรรมและการมีอารมณ์ร่วมมากเกินไป มันไม่ใช่ว่าผมเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา ผมพยายามเรียนรู้และเติบโตในฐานะคนคนหนึ่ง ผมมีอารมณ์กับเหตุการณ์ในครั้งนี้และผมปลดปล่อยมันออกมา ต้องขอโทษด้วย สำหรับผมแล้วการแข่งขันในครั้งนี้มันสำคัญมาก 3-4 ปีก่อนเนี่ยผมแพ้ต่อ เกรเบียลซูซ่าเพราะผมติดโควิด การแพ้ครั้งนั้นเนี่ยทำให้เกรเบียลซูซ่าเนี่ยทำพฤติกรรมแย่ๆกับผมตลอดมาเวลาที่ผมมีการแข่งขัน เขาจะบอกว่าผมเนี่ยไม่กล้าสู้กับเขาผมหนีเขา เขาทำแบบนี้ทุกๆครั้งซ้ำๆกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า และพวกคนที่เกลียดผมเนี่ยก็จะนำประเด็นเนี่ยมาโจมตีผมตลอดเวลา เกเบรียลซูซ่าเนี่ยเก่งมากเขาได้ที่2ในรายการ ADCC อาบูดาบี Combat Club นะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยครั้งเนี่ย มันเป็นการ ต้องการทำให้เขาเนี่ยหยุดพูดเสียที เมื่อวานเนี่ยเกเบรียลซูซ่าเนี่ยก็มาทำท่าทางเนี่ยเดินกร่างใส่ผม เรื่องเนี่ยมันทำให้ผมคิดถึงตอนผมเป็นเด็กๆตอนผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมไม่ใช่เด็กตัวใหญ่ผมไม่ใช่เด็กที่แข็งแรง ชีวิตวัยเด็กของผมเนี่ยต้องเจอกับพวกเด็กหัวโจกแบบเนี้ยตลอดมา เด็กหัวโจกพวกเนี่ยชอบแสดงท่าทีว่าตัวเองเนี่ยแน่ ผมเนี่ยมีเพื่อนหลายคนที่ตัดสินใจเลิกแข่งขันบราซิเลียนจูจิตสูเพราะคนประเภทนี้ เพื่อนๆของผมรู้สึกเอือมละอารู้สึกไม่อยากยุ่งกับคนพวกนี้นะครับ feel not fit in นะครับ ผมมีความโกรธผมมีอารมณ์พลุ่งพล่านผมเลยแสดงมันออกมาบนเวที ผมคงต้องเรียนรู้ที่จะหยุดพูดหยาบคาย ผมพูดหยาบคายบนเวทีเยอะไปหน่อย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอมาถึงตอนนี้ก็ เป็น ช่วงใกล้จบนะครับ ของการสัมภาษณ์หลังเกมที่มีเคสรูโทโร่แล้วก็ไมกี้มูซูเมชิ นั่งข้างๆนะครับแล้วก็มีพี่นักข่าวนะครับถามเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ทำให้พี่ชาตรีเนี่ย เดือดดาลขึ้นมาด้วยความโกรธนะครับเป็นครั้งแรกที่เห็นที่แสดงอารมณ์โกรธออกมา ครั้งนี้เต็มๆนะครับ ลิงก์มีแล้วนะครับผมอยากให้ทุกคน ไปดูเอาเองนะครับเพราะว่าถ้าผมพูดเดี๋ยวมันจะเป็นการ พาดพิงนะครับมัน อารมณ์มันก็มีความเข้าใจผิดในเรื่องภาษาในนั้น หลายอย่างนะครับแต่ดูเอาเองนะครับคนอย่างพี่ชาตรีนะฮะ ผมก็คิดแล้วว่า ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยได้เห็นแต่ด้านที่แบบซอฟต์ละมุนละไมของพี่ชาตรีมาตลอดตั้งแต่ทำวันลุมพินีมา1 ปีครึ่งนะครับ แต่คนนักธุรกิจระดับนั้นน่ะ นะครับ นำ บริษัทที่แบบ มีอะไรนะการรับชมสูงที่สุดเป็นอันดับ3อันดับ4ของศิลปะการต่อสู้อ่ะ มันไม่ใช่คนซอฟต์ ตลอดเวลาหรอกครับ ไปดูกันได้ผมแนบลิงก์ไว้ให้แล้วนะช่วงประมาณนาทีที่18ลองไปไล่ดูนะครับ ก็เป็นการจบตรงนี้ครึ่งหลังเป็นภาษาไทยเยอะนะครับฟังกันเอาต่อได้ขำๆนะฮะ วัน ลุมพินี68นะครับผม ต้องบอกว่า ก็น่าดูหลายคู่น่าดูหลายคู่นะครับแต่ไปคุยข่าว นิดนึงก่อน เบาๆนะครับ JP Gallagher แห่งสอเดชพันธ์ ลาออกซะแล้วนะครับผม ก็ เห็นแล้วว่าไปตาม IG JP ก็เห็นไปอยู่บางเทา ตอนแรกคิดว่าไปเที่ยวอุ้ยไปมาสงสัย คงจะย้ายมาอยู่บางเทานะครับน่าสนใจมากนะครับถ้าคนที่เป็นแฟนค่ายสอเดชพันธ์ก็จะรู้ว่า JP Gallagher เนี่ยก็คือ ประกบตลอดประกบนักมวยตลอดนะครับแล้วก็เขาก็ดูมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักมวยในค่าย มากๆนะครับแล้วนักสู้จากค่ายสอเดชพันธ์เนี่ย ก็ต้องบอกว่า วิธีการต่อสู้เทคนิคเนี่ยก็คือแบบ ร่วมสมัยนะครับไม่ดั้งเดิมนะครับสู้แบบ ได้เปรียบทางกติกา JP ก็ เด็ดจริงนะครับเพราะว่า อย่างแรมโบ้เล็กนะครับไฟล่าสุดก็ให้ JP จับให้นะครับยอดภูผา ไฟล่าสุดก็ให้ JP จับให้แต่ตอนนี้ JP Gallagher ไม่ได้อยู่สอเดชพันธ์แล้วครับย้ายไปอยู่ บางเทานะครับบางเทาเนี่ยก็เป็นค่ายของเจ้าของเงินเลยรู้สึกจะเป็นอเล็กซานเดอร์โวคานอฟสกี้นะครับอดีตแชมป์65 กิโลกรัม ของ UFC ลงทุนไว้ให้ มีเฟร็ด กับจอชฮิกแมนนะครับสองพี่น้องตระกูลฮิกแมนซึ่งเก่งมวยปล้ำมาก ดูแลค่ายนี้อยู่นะครับน่าจะเป็นเจ้าของร่วมนะครับ แล้วก็โอ้โหบางเทานี่เหมือน อีวอฟประเทศไทยนะครับ ใครคนไหนเก่งๆตอนนี้อยู่บางเทาหมดนะครับ เลิศศิลา อาจารย์วัด ไข่มุกขาวนะครับ 3A เพิ่งออกไปนะครับโอ้เยอะนะครับแล้วก็ คนสอนมวยปล้ำก็มี MMA นะครับมวยไทยก็มีแต่ตัวโค้ชที่มีแต่ตัวเจ๋งๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็บางเทากับสอเดชพันธ์คือไม่เหมือนกันนะครับ ค่ายคนไทยเนี่ย เท่าที่เรารู้เนาะ ก็คือจะเป็นระบบแบบ เลี้ยงดู ให้เงินเดือน อะไรอย่างนี้ด้วยเบิกเงินได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นบางเทาเนี่ยมันเหมือนฝรั่งละเหมือนสถานที่ที่ให้คุณมาฝึกซ้อมนะครับคุณไม่ต้องตื่นนอนกินอยู่ที่นั่นนะครับคุณมีอาชีพอื่นคุณไปทำแต่ถ้าคุณอยากที่แบบมีเส้นทางในความเป็นนักสู้คุณมาซ้อมที่นี่ได้ อะไรอย่างนี้นะครับเหมือนก็เป็นโมเดลเป็นรูปแบบธุรกิจของ ชาวตะวันตกมากกว่านะครับ ก็น่าสนใจว่า เจ้าเสือใหญ่ อาลีฟ ขุนศึกนะครับ ไม่มี JP Gallagher แล้ว ผลงานจะเป็นยังไง น่าสนใจมากนะครับ ต่อมาเป็นวันลุมพินี 68 นะครับ คู่ที่น่าดูที่สุดนะครับถ้าอยากดูนับ อยากดูน็อกต้องเปิดทีวีเร็วนะครับคู่ที่น่าดูที่สุดในความคิดของผมในเรื่องนับและน็อกนะฮะ คู่แรกเลยนะครับ ป้อมเพชร PK แสนชัยเจอ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับโอ้โหครั้งที่แล้วแลกกันมาคนละ2นับนะครับหรือ ป้อมเพชรเสีย2นับสุริยันเล็กเสีย3นับหรือเปล่านะครับจำไม่ได้แล้ว คู่นี้ โอกาสไม่ครบยกหรือว่าโอกาส ดุเดือด มันแน่นอนนะครับแต่ถ้าอยากดูฝีมือเนี่ยโอ้โหหลายคู่นะฮะถ้าอยากดูฝีมือเนี่ยนะครับ คู่แรกเลย การกลับมาของเพชรธนง เพชรเฟอร์กัส แล้วก็ การกลับมาของอเวอร์ดี้ลามาซานอฟคือคู่นี้นี่คือ story คือหายไปนานทั้งคู่นะครับได้กลับมาปลดปล่อยพลังงาน ครั้งแรก แล้วก็อยากดูมวยฝีมือก็ต้องซุปเปอร์เล็กกับก้องธรณีนะครับ แล้วคู่ชิงเนี่ยก็โอ้โหทั้งฝีมือ speed ความไวของหมัดนะพระจันทร์ฉายพีเคสัญชัยกับ โจนาธานดีเบลล่านะครับผม เท่านี้เองนะครับ วันศุกร์นี้ เปิดทีวีไวๆนะครับส่วนผมก็จะไปดูที่สนาม นะครับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ